ใน TikTok นะคะ กุ้งแช่น้ำปลาใส่ถ้วยง่ายๆแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ซื้อกุ้งมาเสร็จแล้วเราก็มาทำกุ้งให้เด้งกรอบล้างกับน้ำแข็งกับโซดานะคะ หรือว่าโซดาแช่เย็นก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บ1ทัพพี น้ำตาลทราย1ทัพพี น้ำปลาค่ะ2ทัพพีครึ่ง ทำแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะ น้ำมะนาวค่ะ3ทัพพี กระเทียมครึ่งถ้วยนะคะ พริกจินดาครึ่งถ้วย แล้วก็พริกขี้หนูครึ่งถ้วยค่ะ น้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ผงชูรสนิดนึงจ้า เอาไปปั่นเลยจ้า ได้แล้วจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเขียวๆสำหรับราดกุ้งแช่น้ำปลานะคะ หั่นมะระเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็กะหล่ำปีซอย เตรียมน้ำปลาสำหรับราดนะคะ น้ำปลา4ช้อน แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ สัก1ช้อน คนให้ละลายเลยจ้า นี่ค่ะ กุ้งของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ถ้วยเลยค่ะ ผักนะคะ นี่กุ้งของเรานะคะ แช่น้ำปลาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ฉ่ำมาก ใบสะระแหน่โรยลงไปเลยจ้า แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม จริงๆแบบนี้นะคะ เขาขายกันมันไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้ เอาโรยหอมเจียวด้วยนะคะทุกคน จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ขายกันแบบว่าราคา เอ้ย เขาไม่ได้ใส่เยอะแบบนี้ เขาขายกันถ้วยละ100อะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็ดูขนาดกุ้ง ราคากุ้งต่างๆด้วยนะคะ กินง่ายทำง่ายค่ะ ขายง่าย